หน่วยที่ 3 โลหะเหล็กผสม เหล็กกล้าผสม ธาตุผสม โครเมียม นิกเกิล โคบอลต์ ทังสเตน โมลิบดีนัม คุณสมบัติ แข็งแรง ทนร้อน ยืดหยุ่นได้ ชุบแข็งได้ ทนต่อการกัดกร่อน การเสียดสี การสึกหรอ ตีขึ้นรูปได้ ตอบสนองต่อแม่เหล็ก เชื่อมประสานได้ดี ชนิด แบ่งเป็น 2 ชนิดคือ เหล็กกล้าผสมต่ำ และเหล็กกล้าผสมสูง เหล็กกล้าผสมต่ำ มีคาร์บอนผสมอยู่ประมาณ 0.8 ถึง 1.7% และมีธาตุต่างๆผสมอยู่รวมกันไม่เกิน 5% โดยทั่วไปนิยมนำไปชุบแข็งก่อนการใช้งานด้วยอุณหภูมิประมาณ 780 ถึง 830 องศาเซลเซียส ใช้ทำเครื่องมือที่ใช้งานในความร้อนไม่เกิน 400 องศาเซลเซียส ได้แก่ รีมเมอร์กว้านรู แบบพิมพ์อัดขึ้นรูป เครื่องมือทำเกลียว เครื่องมือดึงเหล็ก ภาพที่ 3.1 ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเหล็กกล้าผสม เหล็กกล้าผสมสูง ประกอบด้วยเหล็กกล้าชนิดต่างๆ ดังนี้ เหล็กกล้าไร้สนิม ชื่อทั่วไปเรียกว่าสแตนเลส มีธาตุผสมโครเมียมและนิกเกิลเป็นหลัก และมีสารอื่นเล็กน้อย ผิวมันวาว สดใส ไม่เป็นสนิม ทนร้อน ทนการกัดกร่อนได้ดี ไม่ทำปฏิกิริยากับสารเคมี มีความแข็งแรง และมีความเหนียว นิยมใช้ผลิตเป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น อุปกรณ์เครื่องครัว เหล็กกล้ารอบสูง มีธาตุผสม ทังสเตน โครเมียม วาเลเดียม คาร์บอน มีความแข็งแรง ทนทานต่อการเสียดสีที่รอบสูง ทนความร้อนได้ดี นิยมใช้ทำเครื่องมือตัดรอบสูง และเครื่องมือตัดคุณภาพสูง เช่น ดอกสว่าน มีดกัด มีดกลึง มีดไส ใบเลื่อยตัดเหล็ก อุปกรณ์ทำเกลียว และอุปกรณ์ตัดคุณภาพสูง ภาพที่ 3.2 ชุดเครื่องครัวที่ผลิตจากเหล็กกล้าไร้สนิม ภาพที่ 3.3 ชุดดอกสว่านที่ผลิตจากเหล็กกล้ารอบสูง เหล็กกล้าผสมความแข็งแรงสูง มีความแข็งแรง ใช้งานได้โดยไม่ต้องชุบแข็ง แต่ไม่กันสนิม นิยมใช้ทำชิ้นส่วนของเครื่องจักร โดยลดขนาดให้เล็กลง ทำให้น้ำหนักของเครื่องจักรลดลง แต่ประสิทธิภาพการใช้งานยังคงเดิม เช่น ปั้นจั่น อุปกรณ์การเกษตร ตัวถังรถยนต์ รถใช้งานหนัก ล้อรถไฟ เหล็กกล้าทนแรงดึงสูง เป็นเหล็กกล้าคาร์บอนต่ำ มีส่วนผสมของนิกเกิล 1.5% และโครเมียม 1.25% นิยมใช้ในงานที่ต้องทนแรงดึงและความแข็งแรงสูง เช่น ชิ้นส่วนเครื่องจักรกล เฟืองเกียร์ เพลาส่งกำลัง ตะขอตู้รถไฟ ตะขอรถพ่วง ภาพที่ 3.4 ชุดอุปกรณ์การเกษตรที่ผลิตจากเหล็กกล้าผสมความแข็งแรงสูง ภาพที่ 3.5 ชิ้นส่วนเครื่องจักรกลที่ผลิตจากเหล็กกล้าทนแรงดึงสูง เหล็กกล้าทนการสึกหรอ เรียกอีกชื่อว่าเหล็กกล้าแมงกานีส มีความแข็ง เหนียว ทนการเสียดสี ทนความร้อน ทนแรงกระแทกได้ดี มีการสึกหรอน้อย มีส่วนผสมของแมงกานีส 10-14% ซิลิคอน 0.5-1% ก่อนใช้งานต้องชุบแข็งก่อน นิยมใช้ทำเป็นชิ้นงานสำเร็จโดยไม่ต้องเจาะ กลึง ตัด ไส เพราะทำได้ยาก ใช้ทำรางรถไฟ หัวตอกปั้นจั่น ตะแกรงเหล็ก เครื่องมือขุดแร่ เครื่องมือโม่หิน ภาพที่ 3.6 ชุดเครื่องขุดเจาะคอนกรีตที่ผลิตจากเหล็กกล้าทนการสึกหรอ เหล็กกล้าหล่อผสม เป็นเหล็กกล้าที่นำมาหล่อผสมกับธาตุโครเมียม ซิลิคอน แมงกานีส โมลิบดีนัม ทังสเตน ให้มีคุณสมบัติแข็งแรง เหนียว ชุบแข็งได้ นิยมใช้ผลิตชิ้นส่วนเครื่องจักรกลทั่วไป และเครื่องจักรกลการเกษตร เหล็กก้านลิ้น มีส่วนผสมของคาร์บอน ซิลิคอน โครเมียม นิกเกิล และทังสเตน เป็นเหล็กที่สามารถทนความร้อนและคงความแข็งแรงที่อุณหภูมิสูง ทนการกัดกร่อนได้ดี ใช้ทำลิ้นไอดีไอเสียในเครื่องรถยนต์ เหล็กสปริง มีส่วนผสมของซิลิคอนและแมงกานีสเป็นหลัก โครเมียม นิกเกิล โมลิบดีนัม และวาเนเดียมเป็นส่วนผสมประกอบ เป็นเหล็กที่มีความแข็ง เหนียว ยืดหยุ่นตัวได้ดี ก่อนใช้งานต้องชุบแข็งและนำไปอบเหนียวเสียก่อน นิยมใช้คอยล์สปริงรถยนต์ แหนบรถยนต์ และสปริงต่างๆ เหล็กแม่เหล็กถาวร มีส่วนผสมของอลูมิเนียม นิกเกิล โคบอลต์ ไททาเนียม และคาร์บอนบางส่วน เป็นเหล็กที่มีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กถาวร สามารถดูดหรือผลักเหล็กได้ ใช้ทำทุ่นเหล็กในมอเตอร์ขนาดเล็ก ลำโพงวิทยุ แม่เหล็กทดลองในห้องวิทยาศาสตร์ ภาพที่ 3.7 งานเหล็กสปริง เหล็กหล่อผสม เหล็กหล่อผสมทนร้อน เป็นเหล็กหล่อที่มีความแข็งแรงที่อุณหภูมิสูง มีส่วนผสมของซิลิคอนเป็นหลัก ส่วนโครเมียมและอลูมิเนียมผสมลงไปเพื่อให้ไม่ให้เหล็กเป็นสนิมเมื่อใช้งานที่อุณหภูมิสูง นิยมใช้ทำท่อไอเสียรถยนต์ ท่อทนความร้อนและแรงดันสูง ชิ้นส่วนเตาอบ ชิ้นส่วนเตาแก๊ส เหล็กหล่อผสมทนการสึกหรอ เป็นเหล็กหล่อที่ทนการเสียดสี ทนแรงกระแทก และแรงดึงได้ดี มีการสึกหรอน้อย มีส่วนผสมของโครเมียม 10-30% คาร์บอน 2-35% นิกเกิลและโมลิบดีนัมบางส่วน นิยมใช้ทำอุปกรณ์และเครื่องมือเหมืองแร่ เครื่องมือผลิตปูนซีเมนต์ เครื่องมือโม่หิน ลูกบดในเครื่องจักรกล เหล็กหล่อผสมทนการกัดกร่อน เป็นเหล็กหล่อที่สามารถทนกรดชนิดต่างๆ ทนการกัดกร่อนจากน้ำทะเลได้ดี มีส่วนผสมของนิกเกิลหรือซิลิคอนเป็นหลัก มีคาร์บอน 2-4% และมีโมลิบดีนัม โครเมียม ทองแดงอยู่บางส่วน นิยมใช้ทำท่อสำหรับส่งน้ำมัน แก๊ส หรือท่อเดินสายไฟในทะเล ข้อต่อที่ต้องทนเกลือ ทนน้ำทะเล อุปกรณ์เดินเรือทะเล อุปกรณ์ชิ้นส่วนในงานอุตสาหกรรมเคมี ตารางที่ 3.1 แสดงกลุ่มโลหะผสม ตัวอย่างการอ่านสัญลักษณ์ตามมาตรฐานผสม 15 Cr3 คือ เหล็กผสมโครเมียม มีส่วนผสมของคาร์บอน เท่ากับ 15 ใน 100 เท่ากับ 0.15% โครเมียมผสมเท่ากับ 3 ใน 4 เท่ากับ 0.75% 24 Cr Mo 54 คือ เหล็กผสมโครเมียมและโมลิบดีนัม มีส่วนผสมของคาร์บอนเท่ากับ 24 ใน 100 เท่ากับ 0.24% โครเมียมผสมเท่ากับ 5 ใน 4 เท่ากับ 1.25% โมลิบดีนัมเท่ากับ 1 ใน 10 เท่ากับ 0.4% 15 Cr3E คือ เหล็กผสมโครเมียม มีส่วนผสมของคาร์บอนเท่ากับ 15 ใน 100 เท่ากับ 0.15% โครเมียมผสมเท่ากับ 3 ใน 4 เท่ากับ 0.75% และเป็นเหล็กที่ชุบแข็งได้ เหล็กผสมที่มีอักษร X อยู่ข้างหน้า มีชื่อเรียกว่าเหล็กผสมสูง ให้คาร์บอนหารด้วย 100 ส่วนโลหะผสมอื่นๆไม่ต้องหาร ตัวอย่างเช่น X10 Cr Ni 188 คือ เหล็กผสมโครเมียมและนิกเกิล มีส่วนผสมของคาร์บอนเท่ากับ 1 ใน 100 เท่ากับ 0.10% โครเมียมผสม 18% นิกเกิล 8% มาตรฐานเหล็กของอเมริกา โค้ดตัวเลขสองตัวแรกของเหล็กตามมาตรฐาน AISI 10XX คือ เหล็กคาร์บอนธรรมดา 11XX คือ เหล็กคาร์บอนที่เหมาะกับงานปาดผิว 13XX คือ เหล็กผสมแมงกานีส 23XX คือ เหล็กผสมนิกเกิล 33XX คือ เหล็กผสมโครเมียมและนิกเกิล 40XX คือ เหล็กผสมโมลิบดีนัม 41XX คือ เหล็กผสมโมลิบดีนัมและโครเมียม 43XX คือ เหล็กผสมโมลิบดีนัม โครเมียม และนิกเกิล 46XX คือ เหล็กผสมโมลิบดีนัมและนิกเกิล 48XX คือ เหล็กผสมโมลิบดีนัมและนิกเกิล 51XX คือ เหล็กผสมโครเมียม 61XX คือ เหล็กผสมโครเมียมและวาเนเดียม 7XXX คือ เหล็กผสมโครเมียมและวูลเฟรม 9XXX คือ เหล็กผสมซิลิคอนและแมงกานีส หลักการอ่านโค้ดมาตรฐานเหล็กอเมริกา เลขหลักที่ 1 บอกชนิดของเหล็กว่าเป็นเหล็กผสมโลหะอะไรบ้าง เลขหลักที่ 2 บอกปริมาณเปอร์เซ็นต์ส่วนผสมโลหะของเลขหลักที่ 1 เลขสองหลักสุดท้ายบอกส่วนของคาร์บอนในเหล็ก เป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์คาร์บอนที่หารด้วย 100 ตัวอย่าง AISI 1020 หมายความว่า 1 คือ เหล็กคาร์บอนธรรมดา 0 คือ ปริมาณส่วนผสมในเหล็กไม่มี 20 คือ ปริมาณคาร์บอนที่ผสมในเหล็ก 1030 หมายความว่า 1 คือ เหล็กคาร์บอนธรรมดา 0 คือ ปริมาณส่วนผสมในเหล็กไม่มี 30 คือ ปริมาณคาร์บอนที่ผสมในเหล็ก 2340 หมายความว่า 2 คือ เหล็กผสมนิกเกิล 3 คือ ปริมาณส่วนผสมของนิกเกิลในเหล็กเท่ากับ 3% 40 คือ ปริมาณคาร์บอนที่ผสมในเหล็กเท่ากับ 40 ใน 100 เท่ากับ 0.40% มาตรฐานอุตสาหกรรมของญี่ปุ่น แยกเหล็กตามลักษณะประเภทของงานที่ทำ ผู้ผลิตนิยมเทียบกับมาตรฐานของอเมริกาและเยอรมัน ประเภทเหล็กแผ่นและเหล็กแท่ง JIS G 3101 เหล็กรีดสำหรับโครงสร้างทั่วไป JIS G 3103 เหล็กรีดสำหรับงานความดันสูง ทนความร้อนสูง เช่น หม้อไอน้ำ JIS G 3106 เหล็กรีดสำหรับโครงสร้างเชื่อม JIS G 3112 เหล็กเส้นเสริมคอนกรีตก่อสร้าง JIS G 3302 แผ่นเหล็กชุบสังกะสี JISG 3350 เหล็กท่อไลต์เกจ ประเภทท่อเหล็ก JISG 3442 ท่ออาบสังกะสี JISG 3452 ท่อเหล็กคาร์บอนสำหรับงานทั่วไป JISG 3454 ท่อเหล็กสำหรับความดันสูง JISG 3456 ท่อเหล็กสำหรับทนความร้อนสูง ประเภทเหล็กผสม JISG 4102 เหล็กผสมนิกเกิลและโครเมียม JISG 4104 เหล็กผสมโครเมียม ประเภทเหล็กหล่อ JISG 5501 เหล็กหล่อสีเทา โลหะซินเตอร์ โลหะซินเตอร์คือ โลหะแข็งที่ผ่านกระบวนการซินเตอร์ ทำให้ได้โลหะที่มีความแข็งมาก สำหรับใช้เป็นคมตัดโลหะชนิดต่างๆ กระบวนการผลิตโลหะซินเตอร์ ใช้ทังสเตนคาร์ไบด์ประมาณ 70-85% ไททาเนียมคาร์ไบด์และแทนทาลัมคาร์ไบด์ประมาณ 10-15% โคบอลต์เป็นวัสดุประสาน 5-15% ใช้ตัวมันบดตัวเองจนเป็นผงละเอียด นำไปอัดขึ้นรูปด้วยแรงอัด 100 บาร์ นำไปอบในเตาไฟฟ้าที่อุณหภูมิ 800-1,000 องศาเซลเซียส นำชิ้นงานมาตกแต่งเสร็จแล้วนำไปอบให้หลอมละลายอีกครั้งที่อุณหภูมิ 1,400 ถึง 1,700 องศาเซลเซียส เมื่อปล่อยให้เย็นตัวจะได้โลหะที่แข็งมาก มีความแข็งทนต่อการสึกหรอได้ดีมาก เป็นวัสดุคมตัดที่ให้กำลังตัดสูงกว่าเหล็กรอบสูง 5-8 เท่า คงความคมและความแข็งที่อุณหภูมิงานได้สูง แต่จะมีความเปราะไม่ทนต่อแรงกระแทก การใช้งานมักจะใช้ทำส่วนคมของวัสดุคมมีด เช่น แบบดึงเส้นลวด เหล็กตัดเกลียว ดอกกัด ใบมีดกัด และเครื่องมือขึ้นรูปโลหะแข็งอื่นๆ ภาพที่ 3.8 ตัวอย่างงานโลหะซินเตอร์